สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมกำลังออกจากตลาดสะพานผัก ถนนสวนผักเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับซ้ายมือตลาดสะพานผัก กำลังพาทุกท่านเดินทางไปตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์ แขวงบางพรมเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางจากตลาดสะพานผักไปตลาดน้ำวัดสะพานกันครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางกันเลยครับ เดี๋ยวเราใช้ถนนเส้นนี้ถนนสวนผัก มุ่งหน้าตรงไปครับ ไปเลี้ยวขวาใช้ถนนราชพฤกษ์ไป จนถึง ตลาดน้ำ วัดสะพานกันเลยครับ เราตรงไปเรื่อยๆถนนสวนผักครับเป็นถนนสองช่องการจราจรครับวิ่งสวนกันไปสวนกันมา ข้างหน้าแล้วครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาตรงถนนราชพฤกษ์ครับ ข้างหน้าเป็นถนนราชพฤกษ์ครับ ข้ามคลองมหาสวัสดิ์ด้านซ้าย เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาครับ เราเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เลี้ยวขวา มุ่งหน้าตรงไปครับ แล้วไปเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ ขับตรงไปเรื่อยๆ ไปใช้ทางด่วนศรีรัชครับเบี่ยงออกซ้ายครับเอาเบี่ยงขวาข้างหน้าใช้ถนนราชพฤกษ์ ตรงไปครับเบี่ยงขวา เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ครับหรือทางหลวงชนบทนนทบุรีหมายเลข 3021 ครับมุ่งหน้าตรงไป ข้างหน้าเป็น สะพานข้ามทางรถไฟครับลงสะพานไปพระปิ่นเกล้าไป สนามหลวงไปวัดพระแก้วต้องเบี่ยงซ้ายนะครับเดี๋ยวเราขับตรงไป ข้างบนเป็นทางด่วนศรีรัช เราขับตรงไปเรื่อยๆครับ ไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเบี่ยงออกซ้ายครับเราขับตรงไปไปถนนเพชรเกษมตรงไปครับ ไปถนนจรัญสนิทวงศ์ตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปนครปฐมก็ตรงไปแล้วก็ลงสะพานเบี่ยงซ้ายกับรถ เราขับตรงไปครับไปถนนพานกพุทธมณฑลสาย 4ขับตรงไปถนนเพชรเกษมตรงไปครับ เราขับตรงไป ไปถนนพานกพุทธมณฑลสาย 4ถนนจรัญสนิทวงศ์ไปแยกไฟฉายไปศิริราชเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ไปถนนเพชรเกษมตรงไปครับเราขับตรงไป ไปถนนจรัญสนิทวงศ์ 13 หรือซอยพนิชทนเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ เราเบี่ยงออกซ้าย ไปถนนเพชรเกษมตรงไป เราเบี่ยงออกซ้ายครับ เดี๋ยวเราแวะปั๊มสักนิดนึงครับ เลี้ยวซ้ายเข้าปั๊ม ปั๊มเชลเลี้ยวซ้ายครับ แวะปั๊มแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ เดินทางต่อครับ ออกจากปั๊มเลี้ยวซ้ายตรงไปครับ ถนนเพชรเกษมเบี่ยงขวาครับใช้ถนนราชพฤกษ์ไปถนนจรัญสนิทวงศ์13ตรงไปครับ เราขับตรงไปไปกับรถใต้สะพานข้างหน้า ไปถนนจรัญสนิทวงศ์13เบี่ยงออกซ้ายครับเราชิดขวากับรถครับชิดขวากับรถ กลับรถแล้วขับตรงไปตามทางคู่ขนานนี้ไปครับไม่เข้าทางหลัก เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับเลยสะพานลอยนี้ไปหน่อยนึงครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ วัดกระโจมทองวัดสะพานครับไปทางนี้เลยครับขับตรงยาวไปเลยครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนลาดยางมะตอยครับมี2ช่องการจราจร ขับตรงไปเรื่อยๆครับไปจนถึงวัดสะพานเลยครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือครับวัดสะพานเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับเห็นป้ายด้านซ้ายมือเลี้ยวเข้าไปเลยครับข้างหน้า เลี้ยวซ้ายครับ ตลาดน้ำวัดสะพานครับอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราหาที่จอดก่อนครับ ขับตรงไปเรื่อยๆ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์แขวงบางพรมเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ